เตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้คือวันที่แฟนบิ๊กไบค์ทั่วโลกเฝ้ารอ Suzuki กลับมาแล้วกับตำนานแห่งความเร็วที่ไม่มีใครล้มได้ สองพันยี่สิบห้า Suzuki Hayabusa หรือที่หลายคนเรียกกันว่า ราชาแห่งความเร็ว กลับมาอีกครั้งพร้อมพลังและเทคโนโลยีใหม่ที่พร้อมฉีกทุกขีดจำกัดบนถนน ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Hayabusa คือสัญลักษณ์ของคำว่า เร็วที่สุดในโลก และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Suzuki ได้ทำให้ตำนานกลับมามีชีวิตอีกครั้ง ด้วยดีไซน์ใหม่สุดล้ำผสมความสปอร์ตดุดันและความหรูหราในคันเดียวกันทุกเส้นสายได้รับการออกแบบเพื่อให้มีประสิทธิภาพด้านแอโรไดนามิกสูงสุด ลดแรงต้านลมเพิ่มความมั่นคงในความเร็วสูง และยังคงรูปลักษณ์ที่แฟนๆทั่วโลกจดจำได้ตั้งแต่แรกเห็น หัวใจของราชาความเร็วคันนี้คือเครื่องยนต์ INLINE สี่ ขนาด หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ซี ซี ดี โอ เอช ซี ที่ถูกอัปเกรดใหม่ทั้งหมดระบบจ่ายน้ำมันแบบ Ride by Wire ที่ตอบสนองทันใจพร้อมระบบจุดระเบิดที่จูนมาให้แรงดึงต่อเนื่องตั้งแต่รอบต่ำไปจนถึงปลาย Hayabusa สองพันยี่สิบห้า สามารถรีดพลังได้กว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าที่ เก้าพันเจ็ดร้อย รอบนาทีและแรงบิดสุดโหด หนึ่งร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรที่ เจ็ดพัน รอบนาที แต่ Suzuki ไม่ได้เน้นแค่ ความแรง เท่านั้นพวกเขายังยกระดับระบบควบคุมให้ฉลาดยิ่งขึ้นด้วยชุด Suzuki Intelligent Ride System S I R S ที่รวมเทคโนโลยีใหม่มากมายเช่น Power Mode Selector เลือกกำลังได้ สาม รูปแบบ Traction Control สิบ ระดับ Launch Control สำหรับออกตัวสุดแรง Engine Braking Control ปรับแรงหน่วงเครื่องได้ Hill Hold Control ป้องกันไหลถอยหลัง Cruise Control และ Quick Shifter ทั้งขึ้นลงเกียร์ ทั้งหมดนี้รวมอยู่ในคันเดียวเพื่อให้การขับขี่ทุกระดับเป็นเรื่องง่ายและมั่นใจ ไม่ว่าจะขับบนทางตรงด้วยความเร็วสูง หรือเข้าโค้งบนถนนคดเคี้ยวในสไตล์ทัวริงก็ตาม ระบบกันสะเทือนของ Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ใช้ของพรีเมียมจาก เค วาย บี Fully Adjustable ทั้งหน้าและหลังพร้อมโช้คหลังแบบ link type ที่ให้ความมั่นคงในทุกสภาพถนนส่วนระบบเบรกนั้นไม่ต้องพูดถึง เพราะ Suzuki จัดเต็มด้วย Brembo Stylema Monoblock Caliper จานเบรกคู่หน้าขนาด สามร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร และระบบ เอ บี เอส ที่ประมวลผลด้วย ไอ เอ็ม ยู หก แกนทำงานร่วมกับ Motion Track Brake System ที่คำนวณแรงเบรกตามองศาการเอียงรถอย่างแม่นยำสุดๆ แค่เสียงเครื่องยนต์ของ Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ก็ทำให้หัวใจเต้นแรง เสียงคำรามลึกหนักแน่น และต่อเนื่องในทุกเกียร์เสียงท่อไอเสียแบบใหม่ที่ถูกออกแบบให้ผ่านมาตรฐานยูโร ห้า แต่ยังคงความดิบสไตล์ Suzuki ไว้อย่างครบถ้วน หน้าจอเรือนไมล์ของ Hayabusa สองพันยี่สิบห้า ก็พัฒนาใหม่ทั้งหมดเป็นแบบ Full ที เอฟ ที Display ขนาด เจ็ด นิ้วผสมกับอนาล็อกทรงคลาสสิกที่ให้ feel ดั้งเดิมแต่แฝงเทคโนโลยีล้ำยุค ข้อมูลต่างๆ เช่นโหมดขับขี่มุมเอียงรถระดับแรงดันเบรกอุณหภูมิและแรงบิดจะถูกแสดงผลแบบเรียลไทม์พร้อมเชื่อมต่อกับแอป Suzuki m i s p i n เพื่อดูข้อมูลเส้นทางและโทรศัพท์โดยไม่ละสายตาจากถนน